ค่ะ
นะมันคง ถ้ามองแล้วป้าคนนี้แกก็คงไม่ได้มีเจตนาที่จะหมิ่นประมาทตำรวจนะแต่พูดประเด็นนี้
อืม ก็คือคงต่างคนต่างคิดคนละแง่คนละมุม
เข้าใจ ภาษาเดียวกันน่ะแต่มันดูคนละด้าน
ค่ะ มันคิดได้หลายๆด้านนะคะอืม
ใช่แต่ว่าแต่ว่าเขาจะมีเจตนาชั่วถึงจะใส่ร้ายตำรวจเพราะเขาไม่เคยเอ่ยชื่อว่าพนักงานสอบสวนชื่ออะไร
อืม ค่ะ
นะครับผมมองอย่างนั้นนะแล้วเราเป็นตำรวจเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเราพยายามชี้แจงก็ดีกว่า
อืม ค่ะอืม
ทีนี้มองอีกมุมนะในฐานะเป็นคนคนทำสื่อเหมือนกัน
ค่ะ
ผมผมผมก็ผิดหวังกับคุณสรยุทธ์กับรายการข่าวของเขาแล้วก็ผิดหวังกับช่องสามอยู่นิดนึงตอนที่ผมอยากจะฟังนะครับวันนี้ไม่ได้เนี่ยนะเสนอความคิดเห็นอย่างตรงไปตรงมา
อืม ค่ะ <laughs> ค่ะ
ผมอยากฟังคุณสรยุทธ์ช่องสามหรือรายการของคุณเนี่ยแหละออกมาพูดว่าโอเคถ้าเป็นการหมิ่นประมาทนะ
อืม ค่ะ
ช่องสามจะส่งทนายไปดูแลไม่ใช่ไปไปไม่ใช่ไปช่วยพ้นผิดนะ
อืม ไม่ได้ไปช่วยให้เขาพ้นผิดแต่ว่าไปช่วยกันดูแลนิดนึง
แต่ว่าดู ดูสภาพแกแล้วเนี่ย
อืม
แกก็คงทำอะไรไม่ได้ถ้าถูกจับจะประกันให้ไหม
ค่ะ
จะหาทนายช่วยไหมเพราะอะไรล่ะครับเพราะเขาไปทำให้รายการของคุณมีเรตติ้งดีขึ้น
อืม อื
คุณได้ประโยชน์จากเขานะ
ม คือในมันเป็นช่วงที่ประเด็นมันพีคอยู่แล้วเขาไปร่วมรายการของคุณ
เอ อแล้วเขาดึงมาก็โอเคคุณเก่งคุณดึงคนมาได้
อืม ค่ะ
และประเด็นคุณก็ดีแต่พอถามแล้วเขาเดือดร้อนเนี่ย
อืม อืมค่ะ
เขาเดือดร้อนเนี่ย
กลายเป็นประเด็นหมิ่นประมาทกันไปนะคะ
เออเราจะเห็นข่าวที่แล้วข่าวก่อนแล้วเอาไอ้พ่อไอ้ปลาบูมาพูดกันจนพ่อไอ้ปลาบูถูกฟ้อง
อื มค่ะ
แล้วเราก็นั่งเฉยทั้งๆที่พูดกันอยู่สองคนคุณสยุทธกับน้องไบร์ทพูดกันอยู่สองคน
อืม
ป้าพ่อปลาบูไม่ได้พูดเลยแต่คนถูกดำเนินคดีนี่มองในมุมสื่อมองในมุมกฎหมายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีอะไรกับคุณสรยุทธไม่มีอะไรกับช่องสามน้องไบร์ทยังน่ารักอีกต่างหาก
อืม
<laughs> แต่เราพูดถึงว่าความคิดความคิดนะฝากไว้บางที
<laughs> ค่ะ อืม
การทำสื่อสารมวลชนเนี่ยมันมีอะไรที่ละเอียดอ่อนเกินกว่า
แค่นิดเดียวแค่นิดเดียวมันอาจจะทำให้ถูกดำเนินคดีถูกฟ้องได้
นะ ใช่ใช่ถ้าเรามองคือถ้าเราเชิญใครมาสัมภาษณ์แล้วเขาถูกดำเนินคดีมันควรเป็นภาระ
อืม ค่ะ
รับผิดชอบของเราด้วยไม่มากก็น้อย
อืม ค่ะ อืม
ไม่ได้ไปบอกให้เขาพ้นผิดนะ
อืม
เพราะเขามาพูดเขาต้องรับผิดชอบเขาเองอันที่หนึ่งแต่ว่าการช่วยเหลือ
ค่ะ อืม ค่ะคือช่วยกันนิดนึงนะคะสำหรับเรื่องนี้อันนี้ประเด็นหนึ่งสำหรับเรื่องของการทำหน้าที่สื่อ
โอเค อ่าอันนี้ประเด็นหนึ่งนะเห็นไหม ประเด็นหนึ่งนะประเด็นประเด็นของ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 แฝดสองคนเนี่ยมันมีอะไรมองเยอะ
ค่ะ อืม
ประเด็นถัดมาเวลาคุณตกเป็นผู้ต้องหาเนี่ยคุณทำยังไง
ค่ะ อืมใช่
เราเป็นน้องเนี่ยไหมผมไม่ได้ทำพี่ทำ
อืมแล้วเราจะชี้แจงยังไงให้เขาเข้าใจหน้าดันเหมือนกันด้วยอาจารย์
เออ ก็ แม่เอาแม่มาบอกเอาแม่มาบอกแม่ไปคัดทะเบียนบ้านมาสิ
ค่ะ อืม
ให้มันเหมือนกันถูกไหมตรงเนี้ยถ้ามันเหมือนกันก็โอเคเราจะได้เห็นไงว่าโอเคนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
อื
ข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงเพราะพนักงานสอบสวนนะต้องสอบสวนให้สุดสิ้นกระแสความและให้ความจริงนั้นแจ่มกระจ่างขึ้น
ม ค่ะ ค่ะอืม
ใช่ไหมเขาบอกแฝดเอามาดูที่แม่เอาหลักฐานมาให้ดูเอาทะเบียนบ้านมาดูไปคัดมาสิตำรวจคัดได้ออนไลน์คัดได้
ค่ะ อืม อืม
แล้วก็สืบสวนให้แน่ชัด
ค่ะ
นี่คือประเด็นที่หนึ่งถ้าเขาบอกตำรวจ
อืม อืม
แล้วตำรวจไม่ทำเนี่ยพนักงานสอบสวนไม่ทำพนักงานสอบสวนบกพร่อง
ค่ะ อืม
แต่ถ้าเขาไม่บอก
ค่ะ
ไม่บกพร่องอ่าต้องมองอย่างนี้นะเพราะเราไม่รู้ข้อเท็จจริงทั้งหมด
อืมอืม
ประเด็นถัดมาเวลาไปดำเนินคดีในศาลเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขามีทนายความไหม
ค่ะ
หรือเขารับสารภาพแต่ข้อเท็จจริงในความมันเป็นรับสารภาพเรื่องไงก็ไม่รู้นะ
อืม
ถ้ารับสารภาพเนี่ยคุณคุณไม่รักษาสิทธิ์คุณก็จบแล้วครับ
ค่ะอืม
นะแต่ถ้าคุณไม่รับสารภาพคุณปฏิเสธและคุณมีทนายความต้องถามทนายความต่อไปอีกว่า
ค่ะ อืม อืม
อีตอนสู้คดีเนี่ยทนายความเขา
ค่ะ
เอ่อเอาฝาแฝดผู้พี่มานั่งด้วยไหม
อืมไม่ได้เอามา
อ่าไม่ได้เอามา
หาตัวไม่เจอค่ะ
พอไม่ได้เอามาเนี่ยเราก็มองได้อีกมุมหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ
มองได้อีกมุมหนึ่งว่าอืม คุณสู้คดีไม่เป็น
อืม
เพราะถ้ามานั่งสองคนนะคนชี้อาจจะชี้ผิดก็ได้
ค่ะ อืมเพราะว่าหน้าตาอาจจะเหมือนกันเป็นแฝดกัน
เออถ้าชี้ผิดปั๊บมันก็กลายเป็นยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้กับผู้ต้องหาไปจำเลยไปนี่ประเด็นนึงนะ
ค่ะ อืมค่ะ ใช่
ประเด็นถัดมาประเด็นทางสังคมประเด็นครอบครัวคุณเป็นพี่เขาอะ
อืม
จะปล่อยให้น้องติดคุกตั้งแต่ศาลชั้นต้นเหรอ
อื มยังไงพี่ก็ต้องดูแลน้อง
ในเมื่อถ้าน้องไม่ได้ทำตัวเองนั่งนิ่งๆเนี่ยคุณก็เป็นพี่ที่ใช้ไม่ได้
อืม อืมนะคนในครอบครัวเดียวกันอืม
เห็นไหม บอกเรื่องแฝดเนี่ยสอนอะไรได้มากทีเดียวว่าประเด็นมันเป็นอย่างเงี้ยเราเรามองเห็นชัดแล้วว่าประเด็นมันเป็นอย่างนี้ผมพยายามมองให้เห็นประเด็นทางด้านการดำเนินคดีประเด็นพนักงานสอบสวนประเด็นสื่อสารมวลชนประเด็นคุณธรรมของความเป็นพี่เป็นน้อง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม อื มนะคะแต่ว่าตอนนี้เห็นบอกว่าทางศาลเองมีการปล่อยตัวแฝดผู้น้องเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะเดี๋ยวมีผู้สื่อข่าวของเรารายงานเข้ามาสดๆเลยค่ะอาจารย์นะเรากำลังพูดเรื่องของประเด็นแฝดพอดีเลยเดี๋ยวเราไปสอบถามกับผู้สื่อข่าวของ rawangpai ของเรานะคะคุณพนชมภูศรีผู้สื่อข่าว
อืม ก็ไม่แน่ใจ อ่ะเลยอ่ะดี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 โอเคโอเค ครับ เจอเลยครับ
rawangpai ประจำอยู่ที่ปทุมธานีค่ะสวัสดีค่ะคุณพน
ครับสวัสดีครับคุณเอริสาครับ
ค่ะนะคะมีอาจารย์ทางกฎหมายนั่งอยู่ด้วยนะคะคุณพนคะ
สวัสดีครับคุณมนครับผมปรเมศครับเชิญเลยฮะ
ครับผมครับครับสวัสดีครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะตอนนี้เห็นบอกว่าทางศาลมีคำสั่งปล่อยตัวแฝดผู้น้องแล้วใช่ไหมคะมีการประกันตัวเรียบร้อยแล้วเหรอคะ
ครับผม อ่า ครับศาลมีคำสั่งเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้อ่าทาง
อืม
ทางศาลชั้นต้นคือศาลศาลจังหวัดธัญบุรีนี่ครับได้มีการเบิกตัวนายอานนท์ออกมาจากเรือนจำครับ
ค่ะ
เพื่อมาไต่สวนมาไต่สวนกรณีว่ามีการลงลายมือชื่ออ่าเป็นใบแต่งตั้งทนายนะครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ
แต่งตั้งทนายเพื่อยื่นต่อสู้ในชั้นฎีกานะครับ
อืม
มีการมานำมาไต่สวนและก็
ค่ะ
ศาลศาลได้มีการเปิดซองคำสั่งนะครับของศาลฎีกา
ค่ะ
มีคำสั่งให้ปล่อยตัวจำเลยชั่วคราว
อืม
อืม
โดยมีการใช้หลักทรัพย์นะครับหลักทรัพย์จำนวนสามแสนบาท
ค่ะ สามแสนบาทใช่ไหมคะ
หลักทรัพย์สามแสนบาทแต่เมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้ไม่มีไม่มีหลักทรัพย์เมื่อวานนี้ไม่มีหลักทรัพย์
อืม
ก็เลยเมื่อวานนี้ยังยังไม่ได้ยื่นประกันตัวครับวันนี้ก็เลยมี
ค่ะ
ทางเจ้าที่ของ กรมคุ้มครองของของกองทุนยุติธรรมนะครับและ
ครับองค์
ค่ะ
กำลัง
คุ้มครองสิทธิ์
ครับครับของกรมคุ้มครองสิทธินะครับนำนำ
ค่ะ
เงินจำนวนดังกล่าวเนี่ยมายื่นประกันตัวอยู่ครับ
อืมคือตอนนี้เตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วเตรียมที่จะมีการปล่อยตัวผู้น้องแล้วใช่ไหมคะแฝดผู้น้องแล้ว
อืมอืม ครับ
ครับตอนนี้ตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างการขั้นตอนการยื่นยื่นยื่นหลักทรัพย์นะครับในการประกันตัวแต่ว่าทางทางแม่ทางทางคุณบุญเกิดนะครับมีการแจ้งว่าได้ร้องขอให้ทางกองทุนยุติธรรมเนี่ย ยื่นประกันตัวทั้งสองคดีคือคดีเดิมคดีที่ว่าผิดตัวนี่คดีหนึ่งนะครับ
อ๋อค่ะ
และคดีที่ว่าชิงทรัพย์ร่วมกับชิงทรัพย์ที่ให้การปฏิเสธนี่ก็จะร่วมประกันตัวในในครั้งเดียวกันเลยครับ
ก็คือสองคดีเลย
ใช่ครับเพราะว่ามันจะมีหมายจับมีหมายจับเก่าอยู่อีกคดีหนึ่งครับ
แล้วแฝดผู้พี่ล่ะคะ อ๋อค่ะ
อ๋อ
ที่ตอนที่ตอนที่ไม่สามารถที่ปล่อยตัวได้เพราะว่ามีคดีเรื่องของชิงทรัพย์อยู่ใช่ไหมคะแฝดผู้น้อง
ครับคือถ้าปล่อยตัวปล่อยตัวในคดีผิดคนเนี่ยก็มาพอปล่อยตัวเสร็จปุ๊บก็ทางเจ้าหน้าที่ก็ต้องอายัดตัวต่อเพื่อดำเนินคดีในคดีที่หลบหนีศาลครับ
อื ม ก็เลยขอทีเดียว
อืม
ตอน
เลยสองคดี
ตอนนี้ใช่ครับตอนนี้เป็นการยื่นคำร้องขอปล่อยตัวขอประกันตัวทั้งสองคดีครับ
อืม ค่ะ แล้วทางแฝดผู้พี่เองล่ะคะ พอจะทราบข่าวมาอยู่ไหนยังไง
อ่า
ค่ะ
อ่าตอนนี้แฝดผู้พี่ก็อยู่ด้วยกันที่ที่ศาลนะครับรอรอคำสั่งศาลอยู่ครับ
อ๋อ อยู่ด้วยกันเหรอคะ คือแฝดผู้พี่เองก็ขอประกันตัวด้วยหรือเปล่า ไม่ได้ขอ
แฝดผู้พี่
ยังมั้ง
ประกันตัวสิ
ไม่ขอ
ยังไม่ได้เข้า
ใช่ไหมคะ
ไม่
มอบตัว
ต้องขอมอบตัว
มันคือคือ
ไม่ได้ขอประกันตัว
ไหมคะ
มันยังมอบไม่ได้ไง
ครับเพราะคดี ใช่ครับใช่ครับคดีนั้นยังต้องเริ่มต้นไต่สวนใหม่
อืม
ไต่สวนใหม่ไต่สวนก่อน
เลย
อืมต้อง
ไต่สวน
ครับ
ไต่สวน
ก่อนไต่
ต้องเริ่มไต่สวนใหม่ครับ
ก่อนใช่ไหมคะ
ไต่สวนหรือฟื้นคดีก่อน
อืมอืมอืม
ใช่ครับ
แล้วทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองจะมีการดำเนินการอะไรกับแฝดผู้พี่ไหมคะ คุณพนอพอพอจะทราบไหม
อ่าก็คงตอนนี้ตอนนี้ต้องรอต้องรอให้ตรงนี้จบก่อนนะครับ
รอต้องรอครับ
ต้องรอ
อืมต้องรอต่อ
ครับ
ก่อนเพราะว่าจะต้องจะต้องมีการไต่สวนใหม่เลยครับต้องมีการ
ไป ค่ะ
อ่าต้องรอต้องรอให้ชัดซะก่อนว่า
อ่าจับกุมตัวต้องมีการออก
อืม
แฝดผู้น้องไม่ใช่ผู้กระทำความผิด
ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ครับต้องมีการไต่สวนใหม่ออกหมายจับใหม่ครับ
อืมแล้วตอนนี้
ครับ
ออกหมายคือตอนนี้หมายจับเดิมนี่ยกเลิกไปแล้วเพราะจับตัวมาแล้วครับ
ทางศาลเองอนุมัติให้ประกันทั้งสองคดีหรือยังคะคุณพนอ ทางแฝดเองให้ทางศาลเองให้ประกันตัวทั้งสองคดีเลยหรือเปล่าคะสำหรับแฝดผู้น้อง
ครับผม อ่าตอนตอนตอนนี้ยังยังยังไม่แน่ชัดครับเพราะ
ตรวจหลักทรัพย์อยู่มั้ง
อ๋อ ค่ะ
ครับกำลังตีกำลังเตรียมการเรื่องหลักทรัพย์และยื่นเอกสารอยู่ครับ
เอ่อตรวจหลักทรัพย์อยู่ครับครับ
อืม ค่ะค่ะได้ค่ะ
ครับผม
โอเค
ขอบคุณมากนะคะ คุณพนอ
ครับผมครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า
อาจารย์อธิบายนิดนึง
ครับสวัสดี
นะคะอืม
คืออย่างนี้ คือผมเข้าใจว่าเขายื่นไต่สวนนะ
อืม
ยื่นไต่สวนขอขอ ขอรื้อฟื้นคดี
ค่ะ
คดีนี้มันถ้าถ้าโดยหลักนะแต่ผมยังจำไม่ได้ผมคือผมไม่รู้ข้อเท็จจริงแต่ถ้าโดยหลักการแล้วเนี่ยมันจะฎีกาไม่ได้เพราะศาลชั้นต้นตัดสินจำคุกสี่ปีศาลอุทธรณ์ตัดสินยืน
อืมอืม ค่ะ อืม ค่ะ
จะเป็นก็เป็นสี่ปีสี่ปีไม่เกินห้าปีไม่เกินห้าปีเนี่ยคดีจะไม่ไปสู่ศาลฎีกา
อืม ค่ะ อ๋อเหรอคะ
แต่ทีนี้เขายื่นคำร้องขอไต่สวน
อืม ก็คือต้องเริ่มกระบวนการใหม่เลยไหมคะ
ขอขอขอไต่สวนหรือฟื้นคดีใหม่
อืม
หรือฟื้นคดีใหม่ทีนี้จะขอประกันระหว่างนี้เข้าใจว่าศาลต้นคงส่งให้ศาลฎีกาสั่ง
อ๋อ
เพราะว่ามันสิ้นสุดแล้วศาลต้นก็จบแล้วศาลอุทธรณ์คดีถึงที่สุดแล้วการจะไต่สวนและเพื่อปล่อยตัวออกมาเพื่อดำเนินเพื่อรื้อฟื้นคดีขึ้นมาใหม่เนี่ย
ค่ะค่ะ อืมอืม อืม
ก็คงต้องให้ศาลฎีกาอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว
อืม อันนี้ก็คือต้องไปรื้อกันใหม่เลยเพราะว่าตอนที่ตัดสินไปเนี่ยมันผิดเรียบมันผิดไปที่อีกคนนึง
ใช่ไหม อ่าทีนี้ก็ปล่อยตัวไป มันมันก็เหมือนในการสืบพยานนั่นแหละคือทำอีกคดีเลยไต่สวนว่าไม่ใช่นะทีนี้ไอ้พยานที่มาเนี่ยพยานที่เคยเบิกความคนนี้แหละอานนท์อานนท์อะไรเนี่ยคนนี้เขาคงต้องยืนยันว่าหน้ายังเป็นหน้าเดิมอยู่สมมติถ้าไต่สวนแล้วเนี่ยมองต่อไปอีกนะ
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ อื ม ค่ะ อืม อืม
ถ้าไต่สวนแล้วปรากฏว่า
ค่ะ
ปรากฏว่า ศาลยังเชื่อว่าเป็นคนเดิม
อืม
ก็จบ
อืม ก็คือคุณต้องยืนพื้นจำคุกไปแบบนั้น
ติดติดคุกไปอีก อ่า
นะคะ เพราะตอนนี้ยังยังยังไม่มีใครรู้ว่าตกลงเป็นแฝดผู้พี่หรือผู้น้องกันแน่
ถ้าศาล อ่า เพราะว่า ถ้าศาลเชื่อก็เท่ากับแฝดผู้พี่ติดคุกเลย
อืม ค่ะ
ถูกไหม
อืม
ผลคดีคือต้องติดคุกเลยไม่ใช่ยกแฝดผู้น้องไปถึงแฝดผู้พี่แล้วยกอีกมันก็ผิดอะสิ
มันไม่ได้ใช่ไหม
มันฝืนธรรมชาติแต่ว่าถ้ายก
อืม
ยกฟ้องแฝดผู้น้องเพราะว่าผิดตัวแล้วแฝดผู้พี่ก็ต้องโดนละ
ค่ะ อืม อื มนะคะ และอย่างนี้ที่แฝดผู้น้องถูกจำคุกไป ก็ถือว่าจำคุกฟรีไปหรือเปล่าคะ
ก็ ไม่ไม่ฟรีไม่ฟรีได้รับค่าชดเชย
อ๋อที่อาจารย์เคยบอกใช่ไหมคะที่ว่ามันมีกองทุนเรื่องของค่าชดเชยให้
เออได้รับค่าชดเชยวันละสองร้อยเนี่ยกองทุนกองทุนสำนักงานคุ้มครองสิทธิ์นี่แหละ
อืมอันนี้ต้องไม่ว่าตามกระบวนการหลักฐานกันต่อไป
ใช่ใช่ก็ต้องไปยื่นคำร้อง
อืม
คดีแรกที่จำได้ดังที่สุดคดีที่ผู้เสียหายแล้วทีหลังไม่มีตังค์ไง
ค่ะ
ผู้เสียหายเป็นอยู่ทางภาคอีสานแล้วก็ถูกถูกถูกคนร้ายจับหน้าอก แล้วให้ไปสี่หมื่น
อืม ค่ะ
ใช่ไหม
อืมอืม
สำนักงานเนี่ยคณะกรรมการกองทุนเนี่ยก็ให้ชดเชยค่าเสียหายไปสี่หมื่น
ค่ะ
ไม่มีคนอยากถูกจับสองข้างจะได้แปดหมื่น
<laughs> นะคะอันนี้ก็อาจารย์ก็ว่ากันไปนะคะอย่างไรก็ตามแต่คาดว่าศาลน่าจะให้ประกันตัวใช่ไหมคะถ้าคดีแบบนี้ค่ะ
ครับ ให้ไม่ให้ประกันแล้วล่ะคืนนี้ศาลศาลฎีกาให้ประกันเพียงแต่ว่ายังติดปัญหาหลักทรัพย์
อืม อืม
ทีนี้กองทุนยุติธรรมเขาก็มาช่วย
ค่ะ
ให้ประกันตัวไปก่อน
อืม
โอเค
นะคะส่วนกระบวนการก็ว่ากันไปเริ่มกันอาจจะต้องเริ่มกันใหม่เลยนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะเดี๋ยวเราค่อยมาพูดคุยกันนะคะในประเด็นนี้พอดีเดี๋ยวพักกันนิดหนึ่งนะคะส่วนถ้าใครมีประเด็นข้อข้องใจเตรียมยกโทรศัพท์นะคะกดมาเลยที่เบอร์
ครับครับ ครับผม ครับ ได้
ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม ห้า เก้า หก เจ็ด ค่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะ